ผลไม้เป็นผลไม้เคลือบน้ำตาล
อันนี้ใช่มาเซ่ ใช่ปะไม่ใช่เหรอ ปีนปีน
ติดแกรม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  ติดแกรม
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว
นอยอ่ะ
นอยอ่ะ
นอยอ่ะอ่อมมากอ่อม
โอป้าโอป้า
อ่อม
อม
อ่อม
รักฝรั่งเฮโย
ใจฟู ใจฟู
ใจฟู
ตายแล้วเล็กคนไทยคนแรก
นี่แหละ คนแรก
คนไทย
หัว
คนไทยเอ้ยคนไทย คนคน
อะไรคนเลยคนเลยอะไร
คนไทยคนแรก
คนแรก
คนไทย
อันนี้แรงอันนี้แรง
คนไทยคนแรกเออ ติดแกรม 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 ติดแกรมติดแกรม
สิ้นแล้วสิ้นแล้ว
หนูนี่แหละ ติด
ฮะ
ติดแกรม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  ติดแกรม
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว
แพ้นะพี่มินทำหน้าที่ได้ดีมาก
ใช่
ขอเตรียมตัวมาอย่างดีของ
manage อะ
M เอ็ม วี พี วันนี้ยกให้เลย